สวัสดีค่ะพี่เพชร
สวัสดีค่ะ
คนนี้สวยกับใครเพื่อน ขอให้พี่เพชรมีความสุขในชีวิตหลังเกษียณนะคะ สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานๆแสนนาน มาหาบ่อยๆนะคะ ขนมอร่อยมากค่ะ ขอบคุณสำหรับที่เราอยู่ด้วยกันมาหลาย ๆ ปีนะคะ พี่เพชรน่ารักทำขนมอร่อยนะคะ อย่าลืมแวะเวียนกลับมา มีหลานเร็ว ๆ ค่ะ
ขอให้พี่เพชรมีความสุขนะคะ ชีวิตหลังเกษียณให้ดูแลสุขภาพให้มีความสุข แต่ว่าเวลาหมวดมีงานต้องมานะคะ เพราะว่ายังคิดถึงเสียงเพลงอันไพเราะของพี่เพชรอยู่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีอะไรติดไม้ติดมือมาเพราะมันอร่อยมากค่ะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ไม่ก็เห็นเก่งๆมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่เพชร ก็ก่อนอื่นก็ขอยินดีกับพี่เพชรด้วยเนาะที่พี่เพชรจะเกษียณแล้ว ยังไงกุยก็ขอให้พี่เพชรมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้พี่เพชรเกษียณอย่างมีความสุขเที่ยวให้สนุกกับพี่เจริญนะคะ ถ้าคิดถึงกันยังไงพี่เพชรกลับมาเยี่ยมกันได้นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับครูเพชร
สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะคะครูเพชรขอให้มีความสุขหลังเกษียณค่ะ
ขอบคุณสำหรับขนมอร่อยอร่อยนะคะ เกษียณแล้วอย่าลืมทำมาให้กินอีกนะ
ครูเพชรไม่ต้องกังวลแล้วนะครับแต่ได้ต่อไปก็ไม่ได้ทำนะครับในชีวิตมีความสุขหลังเกษียณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูเพชรนะผมก็มาอยู่ที่นี่ครบสิบปีแล้วนะก็ได้ เห็นแบบอย่างที่ดีจากครูเพชรมากมายนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับเป็นพี่ที่ดีนะครับเป็นคนที่คอยดูแลสุขภาพนะจนกระทั่งทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่กลับมาดีเหมือนเดิมได้นะครับถึงแม้ว่าในช่วงหนึ่ง สุขภาพของครูเพชรจะดูไม่ดีนะครับนะแล้วกลับมาดีเหมือนเดิมได้นะก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องมากเลยครับ หลังจากนี้ไปนะครูเพชรนะในช่วงที่หลังจากเกษียณนี้ไปก็ขอให้ครูเพชรเนี่ยมีแต่ความสุขนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะมีเวลาว่างๆก็กลับมาเยี่ยมน้องๆบ้างนะครับนะมา ให้น้องๆได้ดูแลบ้างหรือก็มาดูแลน้องๆบ้างนะครับนะก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ครูเพชรมีความสุขนะครับหลังจากเกษียณนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูเพชร ในเวลาที่ครูเพชรจะเกษียณนะคะ ก็ขอให้ครูเพชรมีความสุขนะคะ ได้เวลาพักผ่อนและท่องเที่ยวนะคะ ให้ครูเพชรสุขภาพแข็งแรงนะคะครูเพชร ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ ก็ขอให้ครูเพชรร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง แล้วก็กลับมาเที่ยวโรงเรียนบ่อยๆนะครับ
ครับ เช่นกันนะครับ ก็ขอให้ไปใช้ชีวิตหลังเกษียณที่เหลือด้วยความสนุกสนานนะครับ อยากไปเที่ยวไปไหนมาไหนก็เต็มที่นะครับ
ครับ
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับ
ร่างกายแข็งแรงเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครูเพชรนะคะ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของครูสาวๆนะคะ ขออนุญาตอวยพรครูเพชรนะคะ หลังจากนี้ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ได้พักผ่อนสักทีนะคะ ยินดีด้วยนะคะครูเพชร สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครูเพชรค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ยินดีกับครูเพชรด้วยที่ได้พักผ่อนสักทีละนะคะ หลังจากนี้จะได้มีเอาเอา เด็กค่ะในฐานะที่เป็นตัวแทนนะคะของครูอาสาวๆเนาะนะคะ ขอให้ครูเพชรนะคะ อะไร สวัสดีกับครูเพชรนะคะ ยินดีด้วยนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่